ฮัลโหล ก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง KiminoShime Channel นั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิว skin ซาวน่าอโรมาของจินโนะกัน ซึ่งบอกว่า skin นี้ก็เป็น skin เก่าแล้วแต่ เราเพิ่งได้บัตรปลดล็อกมา เอามาปลดล็อก skin นี้ไง เพราะว่ามันสวยตาชแล้วมาเข้าเครื่องประดับด้วย จริงๆ ตอนแรกก็กะจะปลดล็อก skin สโลเมแล้วแหละแต่ว่า ลองโพสถามคนให้ช่วย คนใน Facebook ในกลุ่มอะว่าให้ช่วยเลือกหน่อยว่า skin สโลเมหรือว่า skin ซาวน่าโรมาดี คนก็บอกว่า ซาวน่าโรมาสวย ส่วนสโลเมอะมันก็สวยแต่ว่า มันเป็น skin ดาวจรัสฟ้ามันอยู่ถาวรอยู่แล้ว ก็ค่อยเก็บเกลือซื้อที่หลังก็ได้อะนั่นแหละประเด็น แต่ก่อนที่เราจะไปดู gameplay เรามีละครสั้นหลังข่าวมาให้ดูไปดูกันเลย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าได้บัตรปลดล็อก skin ม่วงมาแล้วป๊าป๊าปลดล็อก skin หนูให้หน่อยได้ไหมอะอยากมี skin ม่วงใส่แล้วอะใส่แล้ว skin นี้จนเบื่อแล้วว่า
ได้สิละจินโนะลูก ว่าแต่เอาเป็น skin อะไรดีล่ะ
ก็แล้วแต่ป๊าเลยหนูแค่อยากมี skin ม่วงใส่เท่านั้นแหละ ว้ายป๊าป๊าหนูชอบมากเลย skin นี้สวยมากเหมาะกับเครื่องประดับหนูดีด้วยชอบมากเลย ชอบมากเลยค่ะป๊าป๊าขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก ก็แค่ป๊าก็อยากปลดล็อก skin ให้หนูตั้งนานแล้วแหละแต่ป๊าเงินไม่พอน่ะ ป๊าขอโทษจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ลูกไปลงแมตช์ได้แล้ว คนดูรอนานแล้ว
ได้เลยค่ะป๊าป๊า
คลิปนี้จะเป็นบันทึกวิดีโอหลังแมตช์นะ เพราะว่าตอนไปเล่นไม่ได้อัด และแน่นอนว่าทุกคนทำไมถึงอ้าว ทำไมยังไม่ทันหมุนเลยทำไมมาไล่เฟรดริกแล้ว อ๋อ ตอนเล่นอะเราอะเข้าช้าไง คือแบบ ที่เราเล่นมัน ไม่ได้หรูไง มันเลยทำให้เราเข้าช้าแบบ เข้าช้านิดนึง คือแบบเอาง่ายอะ ตามหลักแล้วอะ perk ของ Hunter perk เนี่ย ถ้าเราหา sur ไม่เจอใน50วิอะมันจะปรากฏใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือเวลาเราโหลดเข้ามา perk นั้นอะจะเหลือประมาณ30วิก็คือเราจะเข้าช้ากว่าคนปกติประมาณ20วิอะเออ นั่นแหละ ซึ่งแบบมันก็เลยภาพตัดเนาะ เดี๋ยวขอวางกล่องเพลงก่อน เอา lag จริงๆ ตอนเล่นอะมันไม่ได้ค่อยได้ lag หรอกนะทุกคน แต่ว่ามันมา lag ตอนอ่านหลังแมตช์นี่แหละ ก็ไม่รู้ทำไมก็ อย่างที่ทุกคนรู้นะ เกมหมา เอาแล้วมาไล่อะไรตรงนี้เนี่ย เอาเอ้ยแจ็ค แจ็ค เอ้ยผิดเป้าหมาย เฟเดริกอยู่ข้างนอก อย่าทำคนสวยอย่างฉัน ฉันสวยนะ ไม่ใช่ดิ เฟเดริกเจ็บอยู่ มันต้องมาไล่เราเออมันถึงจะถูก เฮ้ย เสียงตีหมอก เสียงตีหมอก โห เกือบ วางกล่อง slow ไว้ตรงนี้ก่อนอีแน่จริงก็ขึ้นมา แล้วแจ็คพังไม้ไปแล้วด้วย โอ้โห มีปิดหน้าต่างด้วย มีขึ้นโรงพยาบาลอีกรอบกล่องเพลงพังยัง น่าจะพังแล้วแหละ พังยัง โอเค พังแล้ว เอ้า เสียงหัวใจอยู่ไหนวะ เอ้า วิ่งหนีก่อนแล้วกัน เอ้า หลุดแน่เปล่าวะ น่าจะหลุดแหละ ผู้ล่าเป็นเป้าหมายนะเพื่อนระวังรอบตัวให้ดี นักแต่งเพลงได้ฮิวแล้วสวย ส่วนเราก็มาปั่นอีกแล้ว ช่วงเวลาที่น่าเบื่อของเกมนี้ก็คือการปั่นฟาดหน้ามันแหกไปเลยทำดีมากโค จะว่าไปลืมวางกล่องเพลงนี่หว่าลืมมีกล่องเพลงไว้ทำไมวะลืมวาง โห แจ็คโดนฟาดไปกี่ทีแล้ววะนั่นหน้าบวมแล้วไหม ซิลิโคนเบี้ยวหมดแล้วมั้งเอ้ยไม่ใช่แจ็คเป็นลูกชายแจ็คไม่ฉีดซิลิโคนลืม เฮ้ย ปั่นอย่างเดียว จิโนะเป็นตัวซับแต่เราเกิดมาเพื่อปั่น เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ๊ยทำเครื่องแตกอีก ไม่เป็นไรปั่นต่อไปเครื่องได้ประมาณ50 เปอร์แล้วเพื่อน แล้วคนที่เหลือปั่นกันอยู่หรือเปล่า เร็วๆกันหน่อยแล้วกันเพราะตอนนี้เหมือนเครื่องดูไหลช้ามากเลยเอาจริง ประมาณ60 เปอร์แล้วเอา ไม่นะโคโดนตีแล้วโอ้โห เสร็จไปอีกเครื่องนึงยั่วๆลด เครื่องเราได้ประมาณ80 เปอร์แล้วเพื่อน83อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น3เครื่อง มันแค่3เครื่องเท่านั้น ไม่นะโคล้มแล้วเครื่องเรา96แล้วเพื่อน2 1เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เครื่องเสร็จพร้อมกัน2เครื่องโอ้ my god สาบานว่านี่มันเรื่องจริง เรื่องจริงผ่านใจค่ะเรื่องจริงผ่านใจจุดพร้อมกัน2เครื่องบ้าบอมาก ปกติอยู่โรงเรียนก็สร้างตำนานมาเยอะนะนี่ตำนานในเกมอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ตำนานจุดเครื่องพร้อมกัน2เครื่องฮัลโหลขอร้องละ โหถ้าเล่นแจ็คอยู่จริงนี่คือป่านนี้ร้องไห้อะนะ เครื่องเสร็จพร้อมกัน2เครื่องขอร้องนะ เอมม่าจะไปช่วยไหมวะเอ้าเอมม่าไม่ไปช่วยเหรอ อ้าวผู้ล่าอยู่ใกล้เอมม่าเอ้างั้นเดี๋ยวเราไปช่วยเอง มาโค หวัดดีจ้ะโคจัง อ้าวเดินติดเดินติดเอ้า สุเอมม่าเรียกเกาะก่อนโดนตีได้สวยเลิศ โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไปเลยค่ะโคเพื่อนสาวเพื่อนสาวต้องรอดค่ะ เอ๊ะโคเปิดกล่องเหรอเหมือนได้ยินเสียงเปิดกล่องเลยแฮะ อ้าวเอมม่าล้ม เดี๋ยวไปช่วยเองก็ได้ อ้าวเฟเดริกเครื่องยังไม่เตรียมเหรออ๋อเตรียมแล้วเตรียมแล้วโอเค เฟเดริกแบบอย่าจุดนะโอ้ฉันไม่จุดหรอกฉันจะแค่จะมาเก็บกล่องเพลงฉันไปช่วยเอมม่าแป๊บนึงโอ้ยโดดแบบ10 10 10สวัสดีค่ะหนูรัตค่ะหนูรัตมาแล้วค่ะ หนูรัตเกียมปืนเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยแหลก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 ชิบหายโอ้ย แหลกอีกแหลกอีก โอ้ย เฟเดริกจุดจุดเอาเฮ้ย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 อย่าปิงอย่าปิงอย่าปิงดิวะเอา เอ้ยลั่นลั่นลั่นโอ้ยปิงอีกอะไรวะเนี่ยโอ้ย ใส่เป็นกล่องช้าก่อนเผื่อเขามาไล่เราอ้าวไม่ได้ใช่ไหม โอเค อย่างนี้ก็สวย เราจะได้ไปแซบประตู อ่ะเต้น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 ไปเต้นไปเต้นไปลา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  เร็วสิ ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยววางกล่องเพลงเร็วให้เพื่อนเผื่อเพื่อนมาประตูก่อนแล้วก็วางสโลไว้เผื่ออีแจ็คมันมา เฮ้ยเอ็มม่าจะขีดแล้วโคอยู่ไหนอะโคมาออกด้วยกันเถอะ โค อยู่ไหนอะโอ้ฮิวให้ขอบคุณนะเออโคดึงได้สวยมาก โคช่วยเอมม่าได้แบบนี้คือออกได้แน่นอนออกสีได้แน่นอนเราเชื่อเลย ออกได้แน่ มาเฟเดริกรีบฮิวยืนดูสถานการณ์กัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฟเดริกหัวโล้น <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหม เฟเดริกหัวโล้นอ้าวเฮ้ยหมอกหมอกหมอกต้องระวัง สองคนนั้นน่ะออกได้ไหม เอมม่าเรียกกอดได้โอเครถ เอมม่ามาได้ไหมเอมม่า โอเคเอมม่ามาได้โคมาได้สวยรถ เอ๊ะ แจ็คมันจะตีหมอกทุบกำแพงระวังระวังเฮ้ย เอ๊ะจะว่าไป แจ็คไม่ได้เอาตาแดงมาหรอเพิ่งรู้เอาจริง เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย